ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่า สบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ปรับท่านั่งของเรานะให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก แล้วก็ผ่อนคลาย ปิดเปลือกตาแค่เบาๆไม่ถึงกับปิดสนิท เหมือนเราปลือตานิดนิด และหลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ เรื่องการปิดเปลือกตาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คือให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน กับคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางจริงๆเนี่ย ในช่วงที่ เรากำลังหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือประมาณว่าบริเวณแถวกลางท้องนะ ให้ใจกลับเข้าไปสู่ภายใน อย่างสบายสบาย ต้องสบายนะจ๊ะ ฝึกให้คุ้นเลย ต้องผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ แล้วเราก็นึกถึงบุญ ที่เรานึกเมื่อใดแล้วก็ปลื้มทุกครั้งเลย นึกครั้งใดปลื้มทุกที นึกถึงบุญ ที่ทำให้ปลื้มนี้ก่อนนะจ๊ะ จะได้ไปดึงดูด บุญต่างๆที่เราได้เคยทำผ่านมา แต่ว่าเราลืมไปแล้ว แล้วบางทีนึกได้แต่เลือนลางเหลือเกิน หรือบางช่วงเราทำแล้วเรานึกถึงความปลื้มไม่ออก แต่ก็ทำด้วยความตั้งใจ บุญที่เรานึกแล้วปลื้มนี่แหละจะไปดึงดูดบุญเหล่านั้นน่ะ ไม่มีหกไม่มีหล่นเลยเนี่ย จะดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ อย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆบ้าง หรือเหมือนกระจกใสๆ หรือเหมือนกับเพชร ที่เจียระไนแล้วนะ ไม่มีตำหนิเลย จะใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วอย่างนั้นแหละ เป็นดวงใสๆ แล้วก็จะสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะถ้าใจเรา ละเอียดมาก ก็หยุดนิ่งได้แน่นอย่างนุ่มนวล จะสว่างมาก แต่ว่าไม่แสบตาไม่จ้าตานะ จะใสๆเย็นๆอย่างที่ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้ นั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะจ๊ะ ที่จะทำให้ใจของเราเนี่ย หยุดนิ่งได้อย่างนุ่มนวล จะนิ่งนุ่ม อย่างเบาๆสบายๆฝึกตรงนี้ให้คุ้นเคยทีเดียว ทำซ้ำซ้ำซ้ำ ทุกวันวันละสองเวลานั่นแหละ หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ต้องฝึกกันไปเรื่อยๆให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินไปในที่สุด เพราะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด สำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติโดยเฉพาะชาตินี้นะสำคัญทีเดียว จะทำให้เราสมหวังในชีวิต คือการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน แล้วก็จะได้ศึกษา เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ที่มันเกี่ยวข้องกับเราเลยนะ เดี๋ยวเราฝึกให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ส่วนใครที่คุ้นเคย กับการนึกถึงองค์พระ หรือรูปหล่อทองคำพระเดชคุณหลวงปู่ก็ นึกภาพอย่างนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะที่เราคุ้นเคยเนี่ย วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจเนี่ยมาหยุดนิ่ง นุ่มเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บางท่านจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ แต่ตั้งใจนิ่งๆนุ่มๆตั้งเบาๆต้องสบายๆต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆ ถ้าเราทำตามสูตรสำเร็จอย่างนี้ได้ไม่ช้าเนี่ย ใจก็จะหยุดนิ่งนุ่มไปเอง คืออยู่ๆในใจมันก็จะ หลุดออกจากกายหยาบ เคลื่อนเข้าไปสู่สภาวะที่ละเอียด จะเคลื่อนเข้าไปเองเลย เหมือนอยู่ๆแล้วก็ หลุดเข้าไปข้างใน บางคนก็ค่อยๆเข้าไป บางคนก็ เข้าไปอย่างรวดเร็วก็มี เหมือนหลุดจากหยาบไปสู่ที่โล่ง กว้าง คล้ายๆกลางอวกาศ ถ้าเราทำใจนิ่งๆเฉยๆเนี่ย สบายๆ ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องเร่งไม่ต้องไปเพ่ง ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องไปเล็งไปกดลูกในตาอะไรงั้นไม่ต้องเลยเนี่ย แค่นิ่งๆนุ่มๆมันก็จะเคลื่อนกันไปแล้ว คือจะหลุดจากกายหยาบ สู่สภาวะละเอียด ละเอียดที่ฟ่องเบา เหมือนปุยนุ่นที่ลอยในอากาศ มันจะหลุดเข้าไปเลย บางคนก็หล่นเข้าไปข้างใน เหมือนตกจากที่สูง ก็ไม่ต้องตกใจหรือกลัวนะลูกนะต้องเฉยๆ เฉยกับทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวความเบาสบายเข้ามาหาเราเอง การเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็จะเคลื่อนเข้าไปเอง การเห็นแสงสว่างภายในก็จะเห็นเอง การก็ถึงดวงธรรมภายใน ก็เข้าถึงได้เอง เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมาเอง แค่เรานิ่งเฉยๆ ใจก็จะเคลื่อนไปเองแล้วก็เห็นสิ่งนั้นมาเอง นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ทีเดียว ถ้าเราทำเป็นนะจ๊ะฝึกให้เป็น แล้วก็ต้องฝึกให้คุ้นให้ชำนาญในหยุดแรกๆนี่แหละ หยุดแรกนี่สำคัญ ไม่ช้าหรอกนะจ๊ะถ้าเราฝึกทำซ้ำ ซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ นิ่งเฉยๆอย่างสบายๆ เดี๋ยวแสงสว่างเข้ามา สว่างที่แตกต่างจากความสว่างภายนอก เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ให้เราได้เห็นชีวิตภายใน ซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริง ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปเรื่อย แสงสว่างภายในจะทำให้ เราเห็นภาพภายใน เมื่อใจตกศูนย์นี่เลยจะ เวลาตกศูนย์นี่ อย่าไปกลัวนะจ๊ะ อย่าไปตื่นเต้น แต่ถ้าอดตื่นเต้นไม่ได้ก็ช่างมันใช้สองคำนะ ช่างมัน แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ พอเราเจอประสบการณ์ภายใน แบบนี้บ่อยๆอีกหน่อยก็ คุ้นเคยแล้วก็ชิน แล้วตอนหลัง เราจะชอบสิ่งเหล่านี้เนี่ย แต่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติปกติ ของใจที่หยุดนิ่ง เราอย่าฟังผ่านนะลูกนะนี่มันเป็นเรื่อง ประสบการณ์ภายใน ที่สำคัญนะมัน สำคัญทุกประโยคนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็นิ่ง เราจะหนีการตกศูนย์เนี่ย ไม่พ้นเลย บางคนก็ไปอย่างซับซ้อนนุ่มๆบางคนก็พรวดพลาดเข้าไปเลย แล้วแต่จุดเริ่มต้นของการวางใจเนี่ย ถ้าค่อยๆหยุดค่อยๆนิ่งๆนุ่มๆมันก็จะเคลื่อนเข้าไปอย่าง ซับซ้อนนุ่มๆเคลื่อนเข้าไป แล้วมันก็โล่งกลวง เวลาใจหล่นเข้าไปเนี่ย มันมีความสุข มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ และดวงธรรมภายในก็ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลม รอบตัว กลมเหมือนกันนะ แต่อารมณ์ไม่เหมือนกัน อารมณ์จะประณีตละเอียดอ่อน แล้วก็เข้าถึงความสุข ที่ เราจินตนาการไม่ออก นอกจากเข้าถึงจริงๆประสบการณ์ภายในจริงๆที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบาย และดวงใสๆก็จะลอยขึ้นมา ใจก็จะตั้งมั่น คือนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล ไม่กระเยื่อน ความคิดอื่นที่เราไม่ต้องการแทรกไม่ได้ ไม่มีความคิดอะไรเลย เป็นจุดที่ปลอดความคิด มีแต่สุขล้วนๆบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วก็ความชัดความใสความสว่าง ความพึงพอใจอย่างนุ่มๆใจก็จะตั้งมั่นนิ่ง นิ่ง ในอารมณ์สุขก็เฉยเฉย เฉยแบบมีชีวิตชีวา ซึ่งเราจะจินตนาการไม่ออกถ้า ใจยังไม่หยุด นิ่งแน่น ไปถึงตอนนั้นเราก็จะเข้าใจแล้ว ใจจะนิ่งนุ่มใส และหลังจากนั้นเราก็จะเห็นไปตามความเป็นจริง ของสิ่งที่มีอยู่จริง ตั้งเดิมมานานแล้วนะ แล้วก็จะไปเห็นเอง จะเข้าถึงเอง ชีวิตของเราก็จะ มีคุณค่าสูงส่ง จะมีความปลื้มปิติภาคภูมิใจว่าคนอย่างเรายังทำกับเขาได้ มีความเป็นใหญ่อยู่ในตัวเองเนี่ย แม้อยู่ตามลำพัง ไม่มีความคิดฝัดด้อยกว่าใครหรือเด่นกว่าใคร คือมันจะอิ่มสุขบริสุทธิ์อยู่ภายใน ใสๆอยู่ตามลำพังได้ในทุกหนทุกแห่ง ใจจะใสๆเกลี้ยงเกลี้ยง เนี่ยเราฝึกตรงเนี้ยให้คล่องให้ยำนานทีเดียว ค่อยๆทำไป ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ เนี่ยทำไปตามขั้นตอนอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวการเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระอะไรต่างก็เป็นไปเอง ง่ายๆ เพราะนั้นวางใจให้มันเป็นตรงนี้เอาให้ได้ วันนี้เอาตรงนี้ให้มันลงตัวแล้ว พอใจเราหยุดนิ่งได้แล้วแล้วก็ เราจะสร้าง มหาทานบารมีก็เป็นมหากุศล จะรักษาศีลก็เป็นมหากุศล จะเจริญภาวนาก็เป็นมหากุศล เป็นมหคตกุศล คือกุศลใหญ่ คำว่ากุศลใหญ่เนี่ยไปถึงตรงนั้นน่ะ เราจะเข้าใจเอง เราได้ยินมาบ่อย แต่จินตนาการไม่ออกนึกตามก็ไม่ได้ แต่ไปถึงตรงนั้นเราจะเข้าใจ ว่าใจมันเบิกบาน คำว่าใจเบิกบานก็จินตนาการไม่ออก จนกว่าจะหยุดนิ่งได้ หยุดแรกได้ก็เริ่มรู้จักคำนี้แล้วแหละ เบิกบาน มีชีวิตชีวาอยู่ภายใน มันมากกว่าคำว่าปลื้ม มาถึงจุดตรงนี้ ภาษาในโลกมนุษย์ไม่อาจจะเอามาใช้กับคำตรงนี้ได้ ต้องมีประสบการณ์ภายใน ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ส่วนใครที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่ง ก็ทำซ้ำซ้ำซ้ำที่เดิมที่เราชอบ เช่นชอบนึกถึงดวงนึกถึงดวง ชอบถึงช่วงที่เข้าถึงกาย การนึกถึงกายภายใน ชอบช่วงที่เห็นองค์พระใสๆ แล้วก็นิ่งไปตรงนั้นแหละนิ่งกลางองค์พระไป นิ่งนุ่มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเห็นองค์พระในองค์พระ ผุดผ่านเข้ามาในกลางกายเนี่ย เยอะแยะเลย นี่เราฝึกตรงนี้นะจ๊ะฝึกตรงนี้ เอาให้ได้เลย เอาให้ใสๆ คราวนี้เราก็นึกน้อมเอาปัจจัยไทยธรรม ที่เราได้นำมาสร้างมหาทานบารมีในวันนี้นะจ๊ะ น้อมไว้ตรงกลางกาย ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆ เพราะว่าปัจจัยในยามนี้มันหายาก ต่อชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว ก็จะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย เราได้ตัดใจ สมบัติเหล่านี้เนี่ยเอามาสร้างมหาทานบารมี ด้วยความปลื้มปิติใจ มาจะได้เชื่อมสายบุญใหญ่กับพระเดชคุณหลวงปู่ โดยจะหล่อรูปเหมือนท่าน ด้วยทองคำ เอาไว้ให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายสักการะบูชาเนี่ย ให้นึกน้อมไว้ตรงกลางกายนะจ๊ะนึกนิ่งๆนุ่มๆเบาๆแล้วก็นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำเนื่องด้วยท่านนะ ตั้งแต่บุญที่เราช่วยกัน ไปสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ที่มีพระธุดงค์กองบรรสถาปนาเนี่ย381 กิโลเมตร และขบวนช่วงใกล้ๆ ที่เนื่องโดยพระเดชคุณหลวงปู่ ในการจัดตักบาตร ในเส้นทางอัญเชิญ รูปหล่อทองคำของท่าน ไปสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งบังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก จะว่าในโลกใบนี้ก็ได้ เพราะยังไม่เคยมีที่ไหน ก็จัดกันมาก่อน อย่างต่อเนื่องกันไปอย่างนี้ จนกระทั่งมาถึง เส้นทาง อัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่ที่เราอัญเชิญท่านไป ธุดงค์ธรรมชัยทั้งโลกพระโลกเณร เราก็ได้ไปเอาบุญ โปรยกลีบกุหลาบบูชาธรรมท่าน และต้อนรับเด็กหลวงปู่ แล้วก็ส่งกันต่อๆกันไปจนกระทั่ง ถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ ให้เรานึกถึงบุญทุกบุญดังกล่าวอย่างนี้นะจ๊ะ ด้วยใจที่ปลื้มปิติยินดี ที่เราทำเนื่องในท่าน โดยหลวงปู่พระผู้ปราบมารนี่ แล้วก็จะมาเชื่อมสายบุญเนี่ยวันที่ 22 เมษายน วันคุ้มครองโลก เราก็จะหล่อรูปเหมือนท่านที่ทองคำ อีกองค์หนึ่งเพื่อประดิษฐานที่ มหาวิหารของท่าน แต่บุญทุกบุญนี้เป็นบุญอัศจรรย์ ที่ ยังไม่เคยเกิดขึ้นในโลก ในยุคนี้เนี่ย เราเป็นบุคคลมหัศจรรย์ ที่ได้ทำสิ่งนี้เนี่ย บุคคลอัศจรรย์สร้างบุญอัศจรรย์ ย่อมจะได้เจอสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ ที่จะนำพาชีวิตของเราให้สูงส่งเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะนั้นเรานึกถึงปัจจัยไทยธรรมนี้น้อมไปในกลางกายนะจ๊ะ แล้วก็นึกน้อมภาพพระเดชคุณหลวงปู่ ทองคำที่เราคุ้นเคยตรงนี้ไปก่อน เพราะนั้นบุญละเอียดก็เกิดขึ้นกับลูกทุกคนก่อนชั้นหนึ่ง ส่วนของหยาบ ค่อยเอามาถวายทีหลัง แต่ท่านี้บุญละเอียดก็เกิดขึ้น ผุดซ้อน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  เชื่อมติดหมดทุกกายเนี่ย จากนั้นลูกก็ให้นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวลไปเรื่อยๆให้มีความปลื้มปิติยินดีเถิดเอาทุกบาททุกสตางค์ของเรานี้ เป็นมหากุศลเพราะได้ทำบุญเนื่องโดยบุคคลอันประเสริฐ บุคคลอันเลิศ พระผู้ปราบมาร ที่เคยจัดต้นเหตุแห่งปัญหา ทั้งปวง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ให้เราก็นิ่งไปเรื่อยๆนุ่มๆใน ขณะที่ท่านกำลังทับทวีไปเรื่อยๆ